อย่าสับแม็กโอ้มันสับแม็กอะ สับกระสุน โอ้โหใครอยู่ตรงนี้เนี่ย บางแสน จะไปบางแสนเหรอ ชื่อมันนี้ก็จะเหมือนจะ ไปแบบ ไอเน็ตช้า นี่ โอนราชาบาเลตไปก่อน ที่เด็กก็คือกดยิงอย่างนี้นะคะทุกคนกดปึ้งอย่างนี้นะ มันเป็นแบบนี้ไปเรื่อยนะฮะ แต่เน็ตผมมันจะช้านิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าใช้ Wi-Fi วันนี้เป็นอะไร เน็ตก็เติมไว้แต่ก็ไม่ได้เน็ตหมดแล้วด้วย มันเลยใช้ Wi-Fi แทน เฮ้ยใครมันเอา โอ้ยแล้วมันยิงยากมากเลยนะ เดินกระตุกกันหมดเลย นี่ดูโอ้ยยิงไม่ได้เน็ตกระตุก โอ้
สวัสดีคนนะครับพอดีว่า ผมจะสอนคลิปนะครับแต่คลิปของผมมันดีเลย์ไงไม่รู้ก็เลยมีปัญหานิดหน่อยขออภัยด้วยนะครับตอนนี้ก็พยายามแก้ไขนำคลิปมารวมกันก็เลยได้แค่นี้นะเพราะว่าเนื่องจากคลิปทั้งหมดเนี่ยความจริงมันมีทั้งหมด ประมาณ10 นาทีนะครับผมแต่มันเหลือแค่3 นาทีขออภัยในความไม่สะดวกนะครับขอบคุณมากนะครับที่รับชมติดตาม CBJJTH ขอให้พัฒนาต่อไปนะครับติ้งตอง นะครับพอดีว่า ตัวคือความจริงผมจะมาบอกเรื่องคือผมจะมาสอนวิธีการสับเปลี่ยนปืนแบบ เวลายิง Barrett ออกไปอ่ะมันจะสลับปืนไปเรื่อยๆนะครับผมอย่างในตัวคลิปเนี่ยมันจะมี การสับแบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็เดี๋ยวจะทำให้ดูแต่เสียงเนี่ยอาจจะเป็นเสียงแบบแปลกๆไปด้วยไป
นี่โดนได้ไงวะ
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์นะครับบ๊ายบาย แน่เจอกันฝากติดตามด้วย